ครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดียินดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sydicate เกมคัตติ้งชาวแคทกับผม Sydicate ครับในอยู่เกม Dota ทู นะฮะ อยู่กับผมนะครับ เซอร์ไพรส์ mother father เซอร์ไพรส์คุณแม่คุณพ่อ ไอ้เชี่ย ขอโทษครับโทษโทษผมขอโทษครับผมว่าผมว่าผมขอโทษครับไม่ได้โอเควันนี้ เอ่ออย่างที่ได้กล่าวไว้ได้คุยกันไว้นะครับว่า จะมาสอนวิธีเข้าเล่นวิธีลงนะครับลงอะไรเหรอ Mod Dota ทู นะ Mod Mode อะไรก็ว่าไป <laughs> นะครับ เออ แล้วมันทำยังไงล่ะ คือตอนแรก คลิปก่อนๆเลยอะที่ผมเล่นรู้สึกว่าจะเป็น Dota Dash ใช่ไหม นะแล้วก็มีเพลง Mario นะครับ Mario Kart แล้วก็โดนเลยปุ๊บปุ๊บโดนเลยลิขสิทธิ์ <laughs> นะครับโดนทันที นะเออแล้ว แล้วก็ อันนั้นอะเป็นตอนแรกๆเลย คือเราต้องเวลาเราเข้าเกมเราต้องไปเข้าในเว็บนะครับ คือเราเปิด Dota ทู Steam ทิ้งไว้ก่อน จากนั้นก็เข้า เข้าเว็บนั้นแล้วก็ไปเข้า ล็อบบี้ในเว็บนั้น แล้ว เซิร์ฟเวอร์คือมันยุ่งยากไงนะ ยุ่งยากมากแล้วมันก็เล่นได้ก็มีคนเล่นอยู่นะโอเค คือว่าจะตัดไปหน้านู้นหน้านี้นะแต่มันลำบากนะครับผมก็จะใช้ Steam นะฮะนี่ครับจะใช้ ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ นะ จะใช้ in game นี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ ปั๊บเวิร์กช็อป เดี๋ยวนะขอ Google ก่อนนี่ Google นะครับ อย่างแรกเลยนะฮะอ่าอย่างแรกเลยนะครับให้ เพื่อนๆเนี่ย อันนี้ Gmail ผมนะ อย่างแรกนี้ให้เพื่อนๆเอ่อ ค้นลองค้นคำนี้ลงไป ไม่ใช่เอ๊ะไม่ใช่ก๊อปอะ ดี ทู mode mod mod in นี้นะครับ ปั๊บนี่เลยเราก็จะได้ เนี่ยฮะปั๊บเราก็จะได้อันนี้มา อ่ามีกลุ่มด้วย ลองเข้าไปในกลุ่มดูนะ แต่ข้อเสียของมันคือมันจะแจ้งเตือน หาเหวอะไรไม่รู้เยอะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงกลุ่มภายหลังแล้วกันนะ เข้าไปที่เว็บนี้ก่อนปั๊บ นี่ มด มดดิ้น มดดิ้น มดอิน อะไรก็ว่าไปนะ Tutorial วิธีจะเป็นหัวห้องอะทำอย่างไรนะ เมื่อกี้ไม่นานมานี้นะครับ บริษัทวาวนะ ก็ได้ทำการสนับสนุนเรื่อง custom game แล้วนะฮะ จะเรียกว่าไง เกมโหมดอื่นอะอะไรอย่างนี้นะ นะครับ แล้วก็เวิร์กช็อปแถมเพิ่ม แล้วก็เวิร์กช็อป Dota Workshop ก็จะเป็นเพิ่มเติมในส่วนของเนี่ยฮะ launcher เนี่ยฮะ ไอตัวนี้ ไอตัว launcher เนี่ยจะลำบากมากในช่วงแรกนะครับ แล้วตอนที่สองก็เปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็นอีกแบบหนึ่ง และครั้งที่สามก็เปลี่ยนมาเป็นอีกแบบหนึ่ง และอันนี้คือครั้งที่สามนะครับ ใช่นะ ครั้งที่สามก็จะยังไงฮะ จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถโหลดและเล่นเกมบนเซิร์ฟเวอร์ของเราได้อย่างง่ายดาย แต่โชคไม่ดีนัก เวอร์ชันมันยังเป็นเวอร์ชันใหม่ และไม่สมดุลอย่างมาก การที่จะเป็นหัวห้องเนี่ย มันไม่มี มันไม่มีล็อบบี้สาธารณะนะครับ ล็อบบี้สาธารณะคืออะไรก็คือเนี่ยฮะ ไม่มี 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 เนี่ยล็อบบี้ ไม่มี นะ โอเค และคุณสามารถเข้าร่วมเพื่อนหรือห้องที่ติด password ไว้นะ ก็แต่มันก็นี่ฮะ หาห้อง หาห้องส่วนตัวโดยการใส่ password คือเราใส่ password เสร็จปุ๊บเจอเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ ข้อสองนะครับ install the tool อ่า เราลงมาลง ลงโปรแกรมเสริมกัน ลงอุปกรณ์กัน เฮ้ย อันไหนวะ อันนี้ อันนี้ นี่ how to play ปุ๊บ นี่ อ่า ตอนแรกนะ อันไหนอะอ๋อ เมื่อกี้มันไม่จบไง มันย่อๆมานะ อ่า ระบบใหม่สามารถอะไรเนี่ย สามารถรันบนซอสสองได้ และอะไร และ generation ใหม่ ก็ประมาณว่าสรุปคร่าวๆก็คือถ้าจะสร้างห้องต้องการคอมที่โหดๆหน่อยอะไรอย่างงี้นะ เออ อ่า เริ่มมาครับ ต้องดาวน์โหลดก่อนนะครับ วิธีดาวน์โหลดนะ เข้าไปที่หัวข้อ Play นะฮะเนี่ยฮะ Play นะครับเนี่ย เริ่มมาเราจะอยู่ในหน้า Today วันนี้นะแล้วก็นี่ฮะ Play อ่าแล้วเราจะอยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่นะ อ่าก็หาคำว่า Custom Game ครับปั๊บนะ อันนี้ผมโหลดมาละ สำหรับคนที่ยังไม่มีเนี่ยก็จะขึ้นตรงนี้ครับ Dota ทู Workshop to Require อ่านถูก ผิดขออภัยอีอีนะครับแล้วก็ เราก็โหลดมา ถ้าจำไม่ผิดน่าจะห้าจิกกว่านะอืม ใครเน็ตเทพก็สบายตัวไปนะใครเน็ตกากก็เออพรุ่งนี้แล้วกันนะบายนะครับ ส่วน อ่าพอเราลงเสร็จแล้ว ก็เนี่ยก็ก็จะเข้าได้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละฮะ อย่างนี้อ่า ดาวน์โหลด game mode มาอ่าวิธีโหลด game mode ทำไงไม่มี game mode เลยนะครับก็นี่เราต้องเข้าเวิร์กช็อปนะ เนี่ยเข้าเวิร์กช็อป แล้วก็เลือกที่ ก็เลือกที่เวิร์กช็อปไง <laughs> แล้วก็เลือกที่ตรงนี้ครับ Custom Game ครับ ถ้าเราไปพิมพ์ค้นหาใน item นะกี่ชาติก็ไม่เจอนะครับนี่ Custom Game นะฮะ ปั๊บนี่ โอ้ เนี่ย Custom Game Special คะแนนสูงสุดตลอดกาล อะไรอาทิตย์นี้อ่าก็จะมีเนี่ยฮะ Green Circle ที ดี Skill Fighter Cattle Fight นะครับโอ้โห รู้สึกว่า T-Tag คือถ้าใครเคยเล่นใน ในเอ่อ .A หนึ่ง อ่ะหรือว่า World of Warcraft เฮ้ยไม่ใช่ World Warcraft สามเออ The Frozen Throne นะที่เป็นน้ำแข็งนะฮะ ที่เราเขาเรียกว่าอะไรนะ ที ที จี เออใช่ ที ที จี นะครับ นะก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ เล่นก็เล่นขำๆมาฮาไปอ่ะแล้ว ให้เราพิมพ์ชื่อนะครับถ้าเราแบบอ่ะพัด วอนะบูชเชอร์ฮุกข้ามแม่น้ำนะ ปั๊บเจอเปล่านี่ฮะเจอแล้วนี่ เนี่ยฮะแล้วก็ คลิกครับคลิกที่รูปเลย แล้วเราก็คลิกกันตรงนี้นะครับว่าคลิกว่า Subscribe นะ คืออันเนี้ย อันนี้ผมแนะนำให้ไปทำนอก stream แบบแบบว่ายังแบบว่ายังไงยังไม่ต้องเข้าเกมนะครับ เพราะว่า เมื่อเราโหลด เอ้ยเออเมื่อเรากดติดตาม Subscribe เนี่ยมันก็จะเริ่มดาวน์โหลด map ให้เลยเริ่มดาวน์โหลดแผนที่ให้เลยนะครับ นี่แล้ว เข้าเข้าไปดูนะ เออกดกดติดตามอย่างเดียวไม่พอเลื่อนลงมาดูครับว่าตรงนี้คืออะไรนะ ส่วนใหญ่แล้ว password จะใช้ว่าอะไรนะครับ ก็คือจะใช้ว่า pass หมายความว่าถ้าเราพิมพ์ตรงเนี้ย P U D G E เนี่ยปั๊บแน่โอ้โห นี่เป็นไงล่ะ เยอะนะครับเห็นไหมนะ ให้เราจำส่วนนี้ไว้นะครับ อ่า แล้ว อ่ากด back เอ๊ะทีนี้ผมจะมาลอง Castle Fight ให้ดูนะครับเอ๊ยยังไม่โหลดเพื่อการนี้เลยเนี่ย ลบ โอเค ปิดดิ อ่ะ back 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 ขอโทษครับ ขอโทษครับ เอาอ่ะ คลิก custom game อีกรอบนึงอ่ะ <laughs> อ๋อ most popular โอ้โอ้เลือกโหมดผิด เลือกโหมดผิด มันต้องลบหรือเปล่าวะ เอาละ คน ไอคน ไอคนสอนแม่งงงเองนะครับ อ่า กลับมาแล้วนี่ อ่า วันนี้เราจะมาลอง Castle Fight กัน Castle Fight จะเป็นเลือก เลือกคนทำงานมาหนึ่งคนนะครับ worker อ่ะ เราก็สร้างบ้าน สร้างฐานแล้วไอ้ฐานเนี่ยมันจะมีทหารอัตโนมัติออกมานะฮะ เดินออกมาเรื่อยๆ นะ อ่า subscribe ปั๊บ อ่า บางเกมต้องการที่จะออก เอ้ย อ่ะ พูดง่ายๆเลย บางเกมต้องการออกแล้วเข้าใหม่หนึ่งครั้ง เพื่อที่ไอ้สิ่งเนี้ยจะเข้ามาอยู่ในเกมนะ password หลักที่ใช้คืออะไร Castle นะครับ โอเค วิธีเล่น Custom Game ทำไงก็คือไอ้ไอ้เว็บเนี้ยแหละนะ โอเค ตอนพอตอนนี้เราโหลด ตอนนี้เราโหลดแผนที่มาแล้วนะครับ โหลด map มาแล้ว อ่ะ เรียกแบบไทยๆเลย โหลด map <laughs> ตอนนี้เราโหลด map มาแล้ว จะพูดซ้ำทำไม เออนะทำไมชอบทะเลาะกับตัวเองนะ ไม่เข้าใจนะ กินน้ำช่วยได้นะครับ อ่ะ เสียงรอเลย โอเค แน่นอนครับ play อ่า เราก็เลือกนะ Find Lobby ปั๊บ แล้วก็ค้นหาด้วย password อ่ะ อันนี้เรา castle บ้าง ปั๊บ นี่ castle fight castle ที่แปลว่าปราสาทนะครับ อ่ะ โอ้โห น่าสงสารมากนะ โอเค เดี๋ยวผมขอออกแล้วเข้าเกมก่อนนะครับ สวัสดีครับ เราจะไปใช่ ไปใช่แล้ว เออ อ่ะ เข้าเนี่ย จะเข้าให้ดูเลยนะ เข้าให้ดูเลย สดๆเลย อ่า castle ปั๊บ ชิบหาย ทำอะไรผิดไปเนี่ย <laughs> อ่ะ castle นี่ไงโธ่หลอกฉันทำไม โอ้โห ไม่มีห้องให้เล่นเลยอ่ะ เต็ม เต็ม เดี่ยว คู่ เดี่ยว <laughs> หาห้องยากมากนะ เอ้ยเอ้ยออก ออกเหรอ เรียบร้อยครับ อ้าว เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ ลูจ้ากากา หัวห้องไม่อยู่แน่ๆเลย อ่า เข้ามาในห้องครับ รีลอย <laughs> รีลอย เนี่ย อันนี้ อันนี้คือปัญหาข้อแรกนะครับ นะ ก็คือ คนอาจจะมีบ้างไม่มีบ้าง castle ปั๊บ อ่า อ่า มาอีกแล้วปัญหาเดิม อ่า แล้วก็ เอ้า โอ้ ลืมไป ออกเข้าเกมใหม่ อ่า คลิกเวิร์กช็อป ปั๊บ อ่า ละ ไหนวะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ กรุ๊ป ใช่ไหม นี่นี่ กรุ๊ป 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 ปั๊บ กรุ๊ปไม่มีนะครับ แล้ว แล้วก็ออกไปแล้วด้วยนะ เพราะว่า รำคาญแจ้งเตือนนะครับ เราต้องไปหากรุ๊ปของ ดี ทู นะ Dota ทู Mod In มา เดี๋ยวนะ พิมพ์ใหม่ ดี ทู Mod ดี ทู Mod In นะครับ นี่ไง นี่ไง โอ้ เจ็บคอ เนี่ย นี่ไง นี่ไง อ่า พันห้าในเกม สามพันเจ็ด ออนไลน์ ฟอรัมใหม่ของเรา เล่นเกม ง่ายๆกับเพื่อนของคุณ มา มาร่วม มาเข้าร่วมกับเราซินะ ทำไมมันเป็นหน้าต่างใหม่อะ อ๋อ ก็ปรับแล้วนะ แต่ก็ นี่ ใช่ สวัสดี ฉันมีปัญหาเกี่ยวกับการเป็นหัวห้อง เพราะว่าเพื่อนกูเชื่อมต่อมาไม่ทันอะไรก็ไม่รู้นะครับ อะไรเนี่ย สาม โอ้ เอากุญแจมาแลกเกมนะ ใช่ครับ ช่วงนี้ Dota ทู มีข่าวว่า เอ่อ กุญแจจะไม่ใช้ ไอ้ ไอ้กล่องจะไม่ใช้กุญแจอีกต่อไป อ่ะ เข้าร่วมกลุ่ม ถ้าเราเข้าร่วมกลุ่มนี้นะครับ อ่ะ แล้วเราเลือกที่ไกด์ ไอ้ไหนวะ กิล กิลเมท <laughs> ไกด์เฉยเลย น่าจะกิลเมทนะ ใช่ไหม น่าจะกิลเมทอ่ะ อันเนี้ย มันต้องได้ดิเนาะ โอเค กลับมาที่ private นะครับ ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่ให้ผมเล่น C เอาใหม่ T T L E โอ้ไม่เล่นละอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน พัด P U D พัดวอเอ้ย <laughs> เกิดอะไรขึ้น ก็ภาษาอังกฤษนี่หว่า ตัดแม่งเลยนะฮะตอนนี้ เออ วิธีสร้างนะครับ อ่า Castle ไม่มี ปั๊บ อ่า พัดวอมีนะ อ่า วิธีสร้างนะครับ คลิกที่ Custom Game ครับ แล้วก็เลือก Friend Lobby ห้องของเพื่อน เอาไม่ใช่ เราเอ่อ game mode ที่เราติดตามไว้นะเนี่ย Subscribe game mode ปั๊บ นี่มีพัดวอกับ Castle Fight นะครับ Local File ไม่ต้องอะนี่ฮะ อยู่ สัญชาติอะไรฮะ Region เอาสิงคโปร์แล้วกัน ใกล้บ้านเราที่สุดแล้ว อ่ะ คลิก Castle Fight แล้วก็เลือกนี่ฮะ เอ่อ จะมีให้เลือกเนี่ยฮะ Create มา ก็คือมันแล้วมันก็จะบอกว่า เอ้ย ถ้าสร้างห้องอ่ะ คอมมึงต้องโหดนะ อะไรอย่างงี้ นะ สร้างแล้วครับ C A S นะ มีโบมีบอทด้วยเหรอ ไปเลย เค create รับปั๊บ อ่า จะมีคนเข้ามาไหมก็ต้องรอดู <laughs> นะ คือ คลิปนี้ก็ยัง ยัง ครับ สรุปแล้ว ยังไม่ได้เล่นนะ <laughs> ตะกี้ก็จอฟ้า โอ้ เพลีย จะตาย นะ ก็ อันนี้ยังเป็น ก็อย่างที่บอกไปนะว่า ตามบนเว็บที่เขาบอกไปอะว่ามันไม่เสถียร ไม่สมบูรณ์ กาก ถ้าอยากเล่นต้องมีความอดทนสูงนะครับ นะครับผมรอมา เนี่ยนานมาก แล้วก็ไม่ได้เล่นสักทีนะฮะ แล้ว ตอนที่ผมเข้าห้องไปเนี่ย ใช่ครับ แล้ว host หัวห้องกดเริ่มเกมปุ๊บ ก็เข้าไปโหลด ปุ๊บ มัน มันไม่ มันไม่ขึ้นหน้าจอโหลดนะ มันเป็นจอดำ แล้วก็ นั่นแหละ แล้วก็นั่นแหละครับ ก็ค้างนะฮะ <laughs> not Dota ทู not response นะ ก็ไว้ มาติดตามกันต่อได้ในคลิปหน้าแล้วกันนะ เออ นะครับ เออ จะพูดอะไรนะ ก็ลงไว้ก่อนก็ได้นะ เนี่ย ก็เนี่ย ลง ลง custom game ไว้ก่อน หรือว่าไปหา นะ custom game ที่ชอบไว้ก่อนก็ได้นะฮะ ไปหาได้ที่ไหน นี่ เวิร์กช็อป อ่าแล้วก็เลือก Custom Game นะ แล้วก็ต้องแล้วก็กดติดตามนะ คือมันจะอัปเดตบ่อยบ่อยนะ ก็ไม่รู้ทำไหมนะครับ นะ นี่อะไรเนี่ย ติดอันดับด้วย อันนี้เก็บเวล free roam นะ อาจอาจจะได้ยินเสียงฝนตกนะ ไดอาบรา <laughs> ไดอาบรา โอ้โห อาร์ พี จี เก็บเวล อ๋อ นี่ Custom Hero Survivor เดียวเนี่ย นะ โอ้ ตาย เย่ซับละจ้า password มีไหม ไม่มีเหรอ โอ้โอ้เมื่อฉันเริ่มเกม แล้วเกมคอนโซลก็ออกมา นี่ไงอ่ะ ยกเลิก ยกเลิก <laughs> นะ นะครับ ก็เข้าไปโหลดในนี้นะ ไม่ได้เล่นสัก ไม่ได้เล่นสักทีนะ ทีแท็กก็ไม่เจอ แคตเทิลไฟก็ไม่เจอนะ พาร์ทวอลนี้แน่นอนเจอ เนี่ย P U D G E ปั๊บเจอเนี่ย อ่า Castle C L E ไม่มีนะ Tree Tag ก็ T R E E ไม่มีนะ เออ พอเราโหลดมาแล้วใช่ไหมครับ อยากรู้ว่ามันเล่นได้หรือไม่ได้เนี่ย ก็เหมือนเดิม Play ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ Create Lobby Create Lobby คือห้อง Dota ห้อง .a ธรรมดานะ ขอเรียกว่า .a ดีกว่านะ จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะ นะ เนี่ย แต่เราต้องเลือกตรงนี้นะครับ Custom Game นะ แล้วก็เลือก Subscribe Game Mode เลือกมาอันนึงนะครับ อ่า Create Lobby นะ คลิกซ้ายนะ คลิกขวาก็ได้ อ่า ถ้าจะใช้เครื่องเราเป็น host คอมต้องโหดอะไรอย่างงี้นะ Password อะไร Lobby ชื่ออะไร Password อะไร ก็อาจจะใส่คำว่า Castle ก็ได้นะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ในกรณีที่เราเล่นคนเดียวก็เนี่ยฮะ ติ๊กช่องนี้นะครับ fill empty slot with bot ก็คือเติมช่องว่าง เติมเขาเรียกว่าไง ไอช่องที่ขาดหายเนี่ย เป็นเปลี่ยนเป็นบอทหมดเลย หรือเราจะตั้งตรงนี้ก็ได้นะ unfair ขี้โกงนะครับ easy แล้วเราก็พอเริ่ม เนี่ย bot hard นะฮะ ถ้าเติมช่องไว้แล้วนะครับ หรือเราจะกดเองก็ได้นะ แล้วกด start game ครับ ถ้าเล่นได้หรือไม่ได้ก็นั่นแหละครับ ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆของผมไม่ได้นะ แต่ เออ ไอตอนที่มันใช้ระบบเก่ามันได้ มันผมเล่นได้นะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมนะ เออ นะ มาพัดวอลดีกว่า create ครับ พัด P U D G E นะ ปั๊บ เติมช่องว่างด้วยบอทนะ แล้วก็กด start game เลย ถ้า ถ้ามันขึ้นหน้าจอโหลดและเข้าเกมแปลว่าเล่นได้ แต่ถ้า เอ่อ จอดำหรือ หรือเราปิดแท็บแล้วเปิดแท็บมันขึ้นมาไม่ได้เนี่ย แล้วให้เราไปดูใน Windows Task Task Manager นะ มันจะเขียนว่า not response แปลว่าไม่ตอบสนองอ่ะ ก็ ก็คือเล่นไม่ได้นะครับ แล้วก็ไอ้ไอ้ที่ผมจะบอกอะอะไรนะ อย่างที่บอกไว้ตอนแรกมันยังเป็นตัวทดลองเพิ่งมาใหม่ วาวเพิ่งจะสนับสนุนนะฮะ ระบบ โอ้ย เจ๊ง <laughs> นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกครั้งหนึ่งอะ แต่ต้องตัดนะ เพราะว่าถ้าอัดเกม ถ้าอัดคลิปตอนโหลดไปด้วยนี้ค้างนะครับ ค้างแม่งทั้งเกมนะฮะ ครับ ก็ <laughs> นะ ก็ตามรูป ตามรูปเลย แม่งเล่นไม่ได้นะครับ นะ อะไรเนี่ย คุณสามารถหาอะไร คลิกตรงนี้ดิ โอ้โห เด้งขึ้นมาเป็นเว็บเลย ตกใจหมดเลยนะ ก็อาจจะมีภาคสอง อาจจะมีตอนต่อ ผมขอจบตอนแรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ นะส-สอนลง Play Custom Game ถ้ายังไม่มีก็จะลง แล้วก็จะดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จ เอา Custom Map มาจากไหน เข้าเวิร์กช็อป ปั๊บ เออโหลดนานวะ อ่ะ เลือกหัวข้อ Custom Game นะครับ อยากเล่นอันไหน คลิกเลย เข้าใจไหม <laughs> อยากเล่นเนี่ยฮะ อยากเล่นอันไหนคลิกเลย อ่า คลิก สมมติว่าเราอยากเล่นนี้ คลิก อ่า แล้วก็ คลิกนี่ครับ Subscribe โอ้โห นี่ Epic Boss Fight Password คืออะไร Reprofessor นี่คนทำเนี่ยหวะ It many อะไรเนี่ย ปัญหาเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต เล่นยังไง นะ อ่าแล้วก็ สมมติว่าเราอยากเล่นนี้เราก็กดเลยสับตะไคร้ปั๊บ อย่าลืมสับตะไคร้ช่องผมด้วยนะครับนี่ มีการหลอก <laughs> เป็นมีการขอไปในตัวนะฮะ นะครับ พอเรากดติดตามแล้วเนี่ยมันจะดาวน์โหลดให้อัตโนมัติเลยนะ คือถ้าเราไปที่หน้าต่าง Steam ตอนยังไม่ได้เข้าเกมมันจะเขียนว่าดาวน์โหลดแล้วดาวน์โหลดเสร็จสิ้นหนึ่งรายการก็คือเนี่ยครับไอสิ่งนี้แหละนะ นะครับ อ้าวปิดดิ ปั๊บ นะ สร้างห้องยังไงไม่ใช่ตรงนี้นะแต่แต่แต่เป็นตรงนี้ปั๊บนี่นะแต่เป็นตรงนี้นะครับ เฮ้ยทำไมเป็นเงี้ยอ๋อนี่ไงอ๋อนี่กำลังโหลดนี่ไงกำลังโหลด เออคือไม่จำเป็นต้องออกเกมก็ได้นะ เออดีดีดี อันนี้เป็น Steam มันทำดีก็ตรงนี้นะผมว่านะ เนี่ยครับโอ้โหมาแล้วฮะ แล้ว ก็ไว้ เจอกันในตอนที่สองนะตอนแรกก็ขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ไม่ไหว <laughs> เล่นไม่ได้ <laughs> นะครับ ครับอะไร ลืม <laughs> ชอบลืมชอบลืมตลอดเลยนะก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับกับผม เพชร <laughs> Sydicate นะครับนามปากกานะ คือถ้าใครดูคลิปอื่นก็จะจะได้ยิน เอ่อเพื่อนๆน้องๆพี่ๆอะไรก็เรียกผมว่าเพชรนะครับตอนนี้ก็ต้อง ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง จะพูดซ้ำทำไมวะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ